อาร์ต เราคุยกันได้ไหม เมื่อเธอตัดสินใจแล้ว เสียงสั่นเล็กน้อยในน้ำเสียงของเธอก็หายไป ได้สิ ดูเหมือนว่าจะมีฝ่ายที่สามพยายามให้เราคุยกันอยู่แล้ว ฉันเอนตัวกลับ ใช้แขนเป็นที่พิง หน้าเปียกน้ำใส เรื่องการจูบ เธอโกรธไหม หน้าของ Tess แดงสด เผยให้เห็นความประหม่าที่เธอรู้สึก เปรียบเทียบกับสีหน้าเคร่งเครียดของเธอ ฉันไม่โกรธ ฉันแปลกใจ แต่ฉันไม่โกรธ ฉันคงจะโกหกถ้าฉันพูดว่าฉันไม่ได้สังเกตเห็น Tess แสดงความรู้สึกต่อฉัน ตั้งแต่เมื่อฉันอยู่กับเธอในเอลเลนอร์ มีความเงียบเป็นครู่หนึ่งที่ฉันรู้ว่า Tess กำลังรอให้ฉันพูดอะไรบางอย่าง แต่ฉันไม่รู้ว่าจะพูดอะไรในตอนนี้ ถ้ามันง่ายเหมือนการเลือกระหว่างชอบหรือไม่ชอบ Tess แน่นอนว่ามันจะเอียงไปทางแรกอย่างมาก แต่สถานการณ์นี้ไม่ได้ขาวดำแบบนั้น ขณะที่ฉันรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดปกติสำหรับเด็กๆ โดยเฉพาะราชวงศ์ที่จะแต่งงานตอนอายุ สิบสาม หรือ สิบสี่ แต่มีปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องที่นี่ ฉันมองเด็กผู้หญิงตรงหน้า ฉันเป็นแค่เด็กเท่านั้น ฉันกลั้นแรงกระตุ้นที่จะถอนหายใจลึกๆ ฉันเริ่มตั้งคำถามกับประโยชน์ของการมีประสบการณ์ในการต่อสู้และการเมืองมากมาย เมื่อฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเริ่มยังไงกับสิ่งพื้นฐานอย่างความรัก หรืออะไรก็ตาม ที่นี่ Arthur เธอกำลังคิดอะไรอยู่ เธอเอียนเข้ามาใกล้ขณะที่คิ้วของเธอขมวดลึกขึ้น ความเข้มข้นที่เธอจ้องฉันทำให้ฉันรู้สึกอึดอัด แต่ปัญหานี้ไม่ใช่สิ่งที่ฉันจะเลี่ยงต่อไปได้ Tess เรารู้จักกันมาตั้งแต่อายุสี่ขวบ ครั้งแรกที่ฉันเห็นเธอ เธอกำลังถูกลักพาตัวหลังจากทะเลาะกับพ่อแม่ สิ่งแรกที่เธอทำตอนฉันช่วยเธอ คือร้องไห้จนน้ำตาแห้ง หลังจากเราเดินทางกลับไปสู่อาณาจักรของเธอ ฉันโชคดีที่ได้อยู่ในปราสาทของเธอ ที่ปู่ของเธอ และในที่สุด แม้แต่พ่อแม่ของเธอก็อบอุ่นใจต่อฉัน แม้แต่ตอนนี้ครอบครัวของเธอและของฉันก็เข้ากันดีจนแปลกๆ ฉันหายใจเข้าลึกๆ ก่อนที่จะพยายามพูดต่อ ฉันไม่เข้าใจว่าเธอพยายามจะพูดอะไร Tess มีสีหน้าใจร้อน Tess เรายังเด็กมาก ฉันหมายความว่าฉันอายุแค่ สิบสอง และเธอก็เพิ่งจะ สิบสาม เช่นกัน ฉันรู้ว่ามันไม่แปลกสำหรับผู้หญิงวัยเธอที่จะแต่งงาน เพราะเธอเป็นราชวงศ์ แต่ฉันหมายความว่าฉันไม่มีพื้นเพมาแบบนั้น ฉันตระหนักว่าฉันพูดติดอ่างเล็กน้อย อาร์ต ฉันรู้จักเธอดีพอ และตอนนี้เธอแค่หาข้อแก้ตัว เธอกับฉันรู้ดีว่าสิ่งที่ฉันหมายถึงไม่ใช่การแต่งงานทันที ฉันแค่อยากให้สิ่งต่างๆก้าวหน้า แม้แต่ตอนอยู่ในเอเลนอร์ เธอก็แค่ปฏิบัติต่อฉัน เหมือนฉันเป็นเด็ก ผ่านมาเกือบ แปด ปีแล้วอาร์ต ฉันมีอะไรต้องเรียนรู้อีกเยอะ แต่ฉันไม่คิดว่าตัวเองเป็นเด็กขนาดนั้นแล้ว สายตาเคร่งเครียดของเธอเปลี่ยนเป็นอ่อนโยน ขณะที่เธอพยายามอย่างสิ้นหวังที่จะให้เหตุผลกับฉัน มันเป็นเพราะฉันรู้จักเธอมาตั้งแต่เราทั้งคู่เป็นเด็ก ที่ทำให้ฉันมองเธอเป็นอะไรมากกว่านั้นได้ยากขึ้น อย่างน้อยก็ตอนนี้ Tess และอย่างไม่นานมานี้ เอาที่เราได้เจอกัน หลังจากจากกันไปนานด้วย ฉันรู้สึกว่าข้อโต้แย้งของฉันออกมาเป็นข้อแก้ตัวที่ไร้สาระมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ฉันยืนหยัดในจุดยืนของฉัน ผมหน้าของ Tess ปกคลุมใบหน้าของเธอ ขณะที่หัวของเธอหันลงไปที่พื้น เธอลุกขึ้นยืนอย่างกระทันหัน หน้าแดงและตึงเครียด ราวกับจะร้องไห้ ฉันเข้าใจแล้ว เธอพูดด้วยเสียงแหบแห้ง เธอยังไม่พร้อม ฉันควรจะรู้ Tess ฉันเริ่มพูด แต่เธอยกมือขึ้นหยุดฉัน ไม่อาจ มันโอเค ฉันจะ ฉันจะรอ น้ำตาเริ่มไหลลงมาที่แก้มของเธอ แต่ฉันต้องการให้เธอรู้ว่าฉันจริงจังเรื่องนี้ ฉันไม่ใช่แค่เด็กที่กำลังเล่นบทบาท ความรู้สึกของฉันมันจริง ฉันยืนขึ้นและเดินไปหาเธอ วางมือบนไหล่ของเธออย่างเบามือ ฉันรู้ Tess และฉันขอโทษที่ทำให้เธอเจ็บใจ มันไม่ใช่สิ่งที่ฉันตั้งใจจะทำ เธอมองขึ้นมาที่ฉันด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยน้ำตา แล้วเมื่อไหร่อาจ เมื่อไหร่เธอจะเห็นฉันเป็นผู้หญิง ไม่ใช่เด็ก ฉันไม่มีคำตอบสำหรับคำถามนั้น ความจริงก็คือ ฉันไม่รู้ เป็นไปได้ไหมที่จิตใจของผู้ใหญ่ที่ติดอยู่ในร่างกายเด็ก จะเรียนรู้ที่จะรักได้ หรือฉันจะติดอยู่ในความเป็นคนโดดเดี่ยวตลอดไป ไม่สามารถเชื่อมต่อกับใครได้อย่างแท้จริง ฉันไม่รู้ ฉันยอมรับในที่สุด แต่ฉันสัญญาว่าจะคิดเรื่องนี้ ฉันสัญญาว่าจะพยายาม Tess พยักหน้าอย่างช้าๆ เช็ดน้ำตาของเธอ นั่นก็เพียงพอแล้วสำหรับตอนนี้ เธอหันไปและเริ่มเดินออกจากห้อง แต่หยุดที่ประตู อาร์ต ใช่ ถ้าเธอจะตัดสินใจเรื่องนี้ กรุณาให้เวลาฉันเตรียมใจด้วย ฉันไม่คิดว่าฉันจะทนได้ ถ้าเธอปฏิเสธฉันอีก ฉันพยักหน้า ฉันสัญญา หลังจากที่เธอออกไป ฉันนั่งลงบนขอบสระน้ำ มือถือหัว ความคิดของฉันวุ่นวาย ซิลวี่เดินเข้ามาหาฉัน และนอนลงข้างๆ เสียงคร่ำครางเบาๆของเธอแสดงถึงความเข้าใจ ฉันไม่รู้ว่าฉันจะทำอะไรซิลวี่ ฉันกระซิบลูบขนของเธอ ฉันไม่อยากทำร้ายเธอ แต่ฉันก็ไม่อยากหลอกเธอด้วย ความรักมันซับซ้อนกว่าการต่อสู้หรือการเมืองมาก อย่างน้อยในสิ่งเหล่านั้นมีคู่แข่งที่ชัดเจน มีเป้าหมาย แต่ที่นี่ ที่นี่ ฉันต่อสู้กับตัวเองเอง ฉันใช้เวลาอีกนานในห้องนั้น พยายามทำความเข้าใจกับความรู้สึกของตัวเอง แต่ไม่มีคำตอบง่ายๆมาหาฉัน ในที่สุดฉันก็รู้ว่าเวลาผ่านไปนานแล้ว และฉันต้องกลับไปที่ห้องเรียน ชีวิตต้องดำเนินต่อไป แม้ว่าหัวใจของฉันจะหนักอึ้ง ในชั่วโมงต่อมา ฉันพบว่าตัวเองกลับมาอยู่ในห้องเรียนของศาสตราจารย์กีเดียนอีกครั้ง คราวนี้สำหรับวิชา Artificial Manipulation Theory ใครสามารถบอกฉันได้ว่าแหล่งพลังงานหลักของ Artifacts คืออะไร กีเดียนถาม ขณะที่เขาเขียนสูตรซับซ้อนบนกระดาน เอมิลี่ยกมือขึ้น คอมานาครับอาจารย์ ถูกต้อง และใครรู้บ้างว่าทำไมคอมานาถึงมีประสิทธิภาพมากกว่ามานาธรรมดา คราวนี้ฉันยกมือขึ้น เพราะมันเป็นมานาที่ถูกบีบอัดและ crystallize ครับ ทำให้มีความหนาแน่นของพลังงานสูงกว่า ดีมาก Arthur กีเดียนพยักหน้าด้วยความพอใจ และนั่นนำเราไปสู่หัวข้อของวันนี้ การ manipulation ขั้นสูงของคอมานา เมื่อฉันเรียนดำเนินไป ฉันพบว่าตัวเองจมอยู่ในงาน ความซับซ้อนของการ manipulate พลังงานมานา ช่วยให้ฉันลืมความยุ่งเหยิงทางอารมณ์ไปชั่วคราว ฉันเรียนจบลง และขณะที่นักเรียนคนอื่นๆออกไป กีเดียนเรียกฉันไว้ Arthur คำถามเมื่อวานนี้ของเธอเกี่ยวกับการรวมธาตุต่างๆ เข้าด้วยกัน มันแสดงให้เห็นความเข้าใจที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับทฤษฎีมานา เขาพูดขณะที่ทำความสะอาดกระดาน ขอบคุณครับอาจารย์ ฉันสงสัยว่าเธอจะสนใจโครงการพิเศษไหม มันเกี่ยวข้องกับการวิจัย เกี่ยวกับการเพิ่มประสิทธิภาพของ Artifacts โดยใช้การรวมธาตุ ฉันรู้สึกสนใจขึ้นมาทันที โครงการแบบไหนครับ ฉันกำลังทำงานเกี่ยวกับพัฒนา Artifacts ที่สามารถปรับตัวได้กับผู้ใช้ แทนที่จะต้องการ mana type เฉพาะ มันจะสามารถใช้ธาตุใดก็ได้ เขาอธิบาย มันฟังดูน่าสนใจมาก และอาจจะเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจที่ฉันต้องการ ฉันสนใจครับ ดีเยี่ยม เราจะเริ่มในสัปดาห์หน้า พบกันที่ห้องทดลองหลังเลิกเรียน ฉันออกจากห้องเรียนด้วยความรู้สึกดีขึ้นเล็กน้อย การมีโครงการให้ทำจะช่วยให้ฉันมีสิ่งที่เน้นไปได้ ตอนเย็น ฉันพบว่าตัวเองอยู่ในห้องอาหารกับอีไลจาและเอมิลี่ เธอเงียบมากวันนี้อาร์ต อีไลจาสังเกต มีอะไรหรอ แค่เหนื่อยจากชั้นเรียน ฉันตอบ ไม่อยากเข้าไปในรายละเอียด เอมิลี่มองฉันด้วยความกังวล เธอแน่ใจนะว่าไม่มีอะไร เธอดูเหมือนจะมีเรื่องใจหนัก ฉันยิ้มอย่างบังคับ ฉันโอเค จริงๆ แต่ใจลึกๆ ฉันรู้ว่าฉันไม่โอเค ปัญหากับ Tess ยังคงหวนกลับมาหาฉัน และฉันไม่รู้ว่าจะจัดการกับมันยังไง ในห้องหอพักคืนนั้น ฉันนอนบนเตียงมองเพดาน ขณะที่ซิลวี่นอนหลับอยู่ข้างๆ ความคิดของฉันหวนกลับไปที่คำพูดของ Tess เมื่อไหร่เธอจะเห็นฉันเป็นผู้หญิงไม่ใช่เด็ก มันเป็นคำถามที่ยุติธรรม และฉันไม่มีคำตอบ ฉันคิดถึงชีวิตในอดีตของฉัน ถึงความสัมพันธ์ที่ฉันเคยมี แต่นั่นดูเหมือนอยู่ในโลกอื่นทีเดียว อีกชีวิตหนึ่ง ตอนนี้ฉันติดอยู่ระหว่างสองโลก ความรู้และประสบการณ์ของผู้ใหญ่ในร่างกายของเด็ก มันสร้างความขัดแย้งที่ฉันไม่รู้ว่าจะแก้ไขยังไง ในที่สุดฉันก็หลับไป ยังคงไม่มีคำตอบ แต่มีความหวังว่าเวลาจะนำความชัดเจนมาให้ วันถัดมา ฉันตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกมุ่งมั่นใหม่ ฉันไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้ในข้ามคืน แต่ฉันสามารถพยายามเป็นเพื่อนที่ดีต่อ Tess ได้ และอาจจะในเวลาที่เหมาะสม ฉันจะรู้ว่าจะทำอย่างไร สำหรับตอนนี้ นั่นก็เพียงพอแล้ว